วันจันทร์ที่หนึ่งธันวาคม สองพันยี่สิบห้า เราเริ่มต้นสัปดาห์ใหม่ และขณะเดียวกันเราเริ่มต้นเดือนใหม่ด้วยนะครับ และเป็นเดือนสุดท้ายของปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งเรากำลังจะจบปีศักดิ์สิทธิ์หรือว่า Jubilee Year ขณะเดียวกันเราเริ่มต้นอยู่ในสัปดาห์แรกของเทศกาลเตรียมรับเสด็จพระเยซูคริสต์เจ้า ซึ่งเราเรียกว่า อัดเวนตุส อัดเวนตุสนั้นหรือภาษาอังกฤษเราเรียกว่า Advent Advent นี่แปลว่าการกำลังจะมาถึงนะครับ การที่พระเยซูเจ้ากำลังจะเสด็จมา ภาษาทางพระคัมภีร์จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็กล่าวคือเราจะสมโภชวันคริสตสมภพในเร็ววันนี้ ฉะนั้นเราจะมีเวลาเตรียมตัวเราประมาณ สี่ อาทิตย์เท่านั้นนะครับ ก็คืออาทิตย์เมื่อวานวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนเป็นอาทิตย์แรก และอาทิตย์ที่สองเราเตรียมรับเสด็จพระคริสตเจ้าก็คือวันที่ เจ็ด ธันวาคมนะครับ และต่อไปก็เป็นวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ ธันวาคม และอาทิตย์สุดท้ายในการเตรียมรับเสด็จพระคริสตเจ้า เตรียมจิตใจของเราก็คือวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด หลังจากนั้นก็จะสมโภชพระคริสตสมภพหรือว่าคริสต์มาสในวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมนะครับ ฉะนั้นทุกๆปีนะครับ เราก็จะเริ่มต้นมีการจุดเทียนที่เป็นเรียกว่าพวงมาลาของวันคริสต์มาส พวงมาลาปกติจะทำเป็นลักษณะวงกลมสีเขียว ก็มีตำนานมายืดยาวนะครับ แต่อย่างไรก็ตามสรุปง่ายๆก็หมายถึงว่าความเป็นตลอดกาลนิรันดรนะครับ คือพระเจ้าประทับอยู่ท่ามกลางเรานะครับ เป็นความเรียกว่าตลอดกาล และเราจะจุดเทียนบางทีเขาก็บอกมีสี่เล่ม แต่จริงๆน่าจะเป็นห้าเล่ม เล่มที่หนึ่งนั้นจะเป็นเทียนสีม่วงนะครับ นั่นก็คือเราเรียกว่าอาทิตย์แห่งความหวัง ฉะนั้นเราฟังพระคัมภีร์ตลอดสัปดาห์นี้ เราจะเน้นเรื่องราวของความหวังนะครับ และเทียนเล่มที่สองในปีนี้เราจะจุดในวันที่เจ็ดนะครับ ก็คือเทียนแห่งสันติสุขนะครับ ก็เป็นสีม่วง และต่อไปวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ นั้นเราจะจุดเทียนสีชมพูนะครับ ซึ่งหมายถึงความปีติยินดี และอาทิตย์ที่สี่ วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ เราจะจุดเทียนสีม่วงอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งหมายถึงเทียนแห่งความรัก ฉะนั้นในแต่ละสัปดาห์เราก็จะไตร่ตรองและรำพึงถึงเรื่องราวตามที่ ได้เน้น ในการเสด็จมาของพระเยซูคริสต์ และเมื่อถึงวันคริสต์มาสหรือวันคริสตสมภพ เราจะจุดเทียนตรงกลาง ซึ่งปกติเราจะใช้เทียนเล่มใหญ่สีขาว ก็หมายถึงความสว่างที่แท้จริง มาขจัดความมืดมน ออกจากโลกนี้นั่นก็คือในองค์พระเยซูคริสต์ ในแต่ละวัดก็ปัจจุบัน ทั่วโลกนะครับก็จะมีการตกแต่งแบบนี้นะครับก็คือมีเทียนของพวงมาลาคริสต์มาส ก็เลยจะอยากจะแนะนำในการเริ่มต้นสัปดาห์นี้นะครับยังมีเวลา ก็อยากจะเชิญชวน ให้แต่ละครอบครัวนะครับเราไป หาเทียนมา สัก ห้าแก้ว นะครับหรือว่าเป็นเล่มหรือว่าเป็นอะไรแล้วแต่เราจะมีเชิงเทียนทำแบบง่ายๆ หรือทำเองก็ได้นะครับ ทำเองจะรู้สึกมีคุณค่ามากกว่า ที่เราทำเราเริ่มนะครับยังมีเวลา ไปหาเทียนถ้าหาได้นะครับเอาสีม่วงสัก สามเล่ม แล้วก็สีชมพูหนึ่งเล่ม เราก็มาจุดไล่เรียงกันไปนะครับ ในสัปดาห์ที่หนึ่งเราก็จุดพร้อมกันแล้วเราก็อธิษฐานภาวนา ตามที่ให้ข้อรำพึงไว้ นะครับก็ขอให้เราได้จุดเทียนนะครับแล้วเราก็ รำพึงด้วยกัน วันนี้พระวจนะของพระเจ้านะครับเราก็แต่ละวันเนี่ยเราก็คัดเลือกทางพิธีกรรมสากลนะครับทั่วโลกเหมือนกันหมด เราจะฟังเรื่องราวของบรรดาประกาศก ผู้ยิ่งใหญ่ทั้งหลาย ได้ พยากรณ์เอาไว้ และก็ได้ ให้เราไตร่ตรองถึงการเสด็จมาของพระเยซูเจ้า คือพระเมสพระเมสสิยาหรือพระผู้ไถ่ ด้วยความหวังอันแน่วแน่ในชีวิตของเรา วันนี้เราเริ่มต้นวันจันทร์นะครับ เราก็ เริ่มฟังจากประกาศก อิสยาห์ อิสยาห์ในวันนี้เนี่ย บางบางแห่งเขาก็นำมาจากอิสยาห์บทที่สอง ข้อที่หนึ่งถึงห้านะครับแต่วันนี้ เราก็ฟัง อิสยาห์บทที่สี่ ในโดยเฉพาะในพระคัมภีร์ Bible Diary เนี่ยก็บอกเป็นบทที่สี่ นะครับข้อสองข้อหกก็ไม่เป็นไร ทุกอย่างนั้นก็เกี่ยวกับเรื่อง ความหวัง นะครับอิสยาห์บทที่สองก็เน้นถึง ความหวังที่เราจะก้าวเดินไปสู่มหานครศักดิ์สิทธิ์อันยิ่งใหญ่ก็คือเจรูซาเล็มใหม่นะครับเจรูซาเล็ม ที่เน้นเรื่องความสว่าง ว่าองค์พระผู้ไถ่พระเมสสิยา จะบังเกิดมานั้นจะขจัดความมืดออกไปจากโลกนี้ เพราะว่าในชีวิตมนุษย์นั้น ก็ถูกครอบงำ ด้วยความมืดมน สารพัดเหตุผลสารพัดปัจจัยที่ทำให้ชีวิตเราแลดูมืดไป นะครับแต่เราก็มีความหวังเปลี่ยนไปด้วยความหวังเพราะว่า เรามีประกายที่จุดขึ้นมาเป็นแสงสว่าง ก็เปรียบเสมือนบางคนที่ติดอยู่ในอุโมงค์ คนเราบางทีอยู่ในอุโมงค์เนี่ยมันมืดมิดจริงๆนะครับ แต่ว่าการที่เราเห็นแสงสว่าง แม้เทียนสักหนึ่งเล่ม เราก็ทำให้มองเห็นความหวัง หรือว่าถ้าเราเห็นแสงนิดเดียว เราก็จะรู้และ มีปลายอุโมงค์แน่นอน ทำให้เราเกิดมีความหวังในชีวิตฉะนั้นการเจริญชีวิตในช่วงสัปดาห์นี้ต้องมุ่งมั่นอย่างเดียวว่า ประกาศกอิสยาห์ได้ทำนายเอาไว้แล้ว ว่า จะเปลี่ยนไปด้วยความสว่างที่กำลังจะมาถึงแต่วันนี้ในอิสยาห์บทที่สี่ ก็เน้นถึงว่า เมื่อถึงวันนั้นนะครับที่องค์พระผู้เป็นเจ้าจะเสด็จมา ก็ได้บรรยายไว้ว่า ก็มีหน่ออ่อน ที่องค์พระผู้เป็นเจ้า จะโปรดให้งอกขึ้นจะงดงามและรุ่งโรจน์ ผลผลิตของแผ่นดิน จะภาคภูมิใจ และเป็นเกียรติ เป็นศรีแก่ชาวอิสราเอลผู้รอดชีวิต ดังนี้สิ่งสิ่งนี้พระคัมภีร์ก็ได้ เน้นในวันนี้นะครับ และก็ยังได้เน้นอีกว่าการที่พระองค์ได้ จะเสด็จมานั้น จะนำ เรียกว่า ความสว่างดังที่บอกไปแล้วนะครับ มาองค์พระผู้เป็นเจ้า พระองค์ก็จะ สร้าง พระองค์จะปรากฏมาดุจดังเมฆ ที่เรามองเห็นอยู่การประทับอยู่ของพระเป็นเจ้า นะครับ ทรงสร้างวัน กลางวันเนี่ยขึ้นมา สร้าง สร้างควันนะครับผมพูดผิดไปนะครับ และแสงสว่างเปลวเพลิงเวลากลางคืนนะครับ ฉะนั้นทั้งกลางวันกลางคืนเนี่ย พระผู้เป็นเจ้าจะเสด็จมาเหนือประชากรของพระองค์ดังที่เคยอธิบาย หลายครั้ง นะครับว่า ชาวยิวนั้นเวลาเขา ร้อน เขาก็เรียกว่า มีเมฆมาปกคลุม เมื่อมีเมฆมาปกคลุมในชีวิตนี่ ก็ จะเรียกว่า เรียกว่าเหมือนกับว่าทำให้ร่มรื่นร่มเย็นนะครับ และในเวลากลางคืนมันมืดมิดพระองค์ก็ให้เกิดเปลวเพลิงขึ้นมาเมื่อเกิดเปลวเพลิงขึ้นมาก็ทำให้เกิดความสว่าง ทำให้เกิดแสงสว่างในชีวิตตลอดเวลา ฉะนั้น ฉะนั้นฉะนั้นก็ ก็ทำให้เกิด เปลวไฟขึ้นมาใน ในในเห็นแสงสว่างนะครับวันนี้ก็ลำพึงประมาณอย่างนี้ก็แล้วกันนะครับ ก็ในพระวจนะของพระเจ้าในแต่ละวันวันนี้ ในแต่ละวันวันนี้ก็จะเป็นบ่งบอกชีวิตเราประมาณนี้นะครับพระเจ้าจะประทับอยู่กับเราตลอดเวลาอย่าลืมนะครับคำว่าภูเขาสูงก็คือพระนิเวศของพระเจ้านะครับและในกลางวันที่เราเดินทางอยู่นั้น พระเจ้าก็จะส่งเมฆมาปกคลุมเราให้เราร่มเย็น การที่มีก้อนเมฆอยู่นั้น ก็คือเป็นการ ประทับอยู่ของพระเจ้าและในกลางคืนพระองค์แม้มืดมิดพระองค์ก็ให้เกิด เปลวเพลิงให้ความอบอุ่นและแสงสว่างนี่เป็นเรื่องราวใน สิ่งที่เกิดขึ้นในประวัติศาสตร์แห่งความรอด นะครับ และวันนี้ในพระวรสารเราเลือกมาจากแมทธิว บทที่แปดข้อห้าถึงสิบเอ็ดเนี่ยนะครับก็จะพูดเราฟังเป็น ร้อยร้อยครั้งแล้ว นะครับเกี่ยวกับว่า พระเยซูเจ้านั้น ได้เสด็จไปที่กาเปอรนาอุมเป็นบริเวณที่พระองค์ได้เทศนา ประกาศพระวาจาและรักษาคนเจ็บคนป่วย ทำให้คนที่นั่นหลากหลายวัฒนธรรม หลากหลายภาษา ก็ เรียกว่าพระองค์เทศสอนนำความรอดมาให้เขานะครับ ฉะนั้นที่นั่นเกิดอะไรขึ้นครับมีนายร้อยคนหนึ่ง ทั้งทั้งที่เป็นคนต่างศาสนาถือศาสนาโรมัน ถือเทพเจ้ามากมาย เขามีคนใช้ที่เจ็บป่วยเขาต้องรักคนใช้เขามาก เขาก็เลย ไปทูลวอนพระเยซูเจ้า นะครับแล้วพูดง่ายๆมากว่าพระเจ้าข้าผู้รับใช้ของข้าพเจ้านั้นเป็นอัมพาต นอนอยู่ที่บ้าน ทรมานแสนสาหัส พระเยซูเจ้าก็บอกว่าเราจะไปรักษาเขา แต่นายร้อยทั้งๆทที่มีตำแหน่งสูงนะครับ เขาคุกเข่าเขาถ่อมตัวลง เขากลับตอบยังไงครับเขาบอกว่า พระเจ้าข้าข้าพเจ้าไม่สมควรที่พระองค์เสด็จมาในบ้านของข้าพเจ้า แต่พระองค์เพียงตรัสเพียงคำเดียว ผู้รับใช้ของข้าพเจ้าก็จะหายจากโรค นะครับก็ยังบอกได้ซ้ำไปว่าเขาเป็นนายร้อย เขามีผู้อยู่ใต้บังคับบัญชาเขาเยอะแยะเขาสั่งใครไปก็ไปสั่งใครมาก็มาคือเขาสั่งได้ แสดงว่าเขามีความเชื่อสูงส่งนะครับเวลาอ่านเรื่องนี้แล้วประทับใจ เขาบอกพระเยซูเจ้าเพียงสั่งไม่ต้องไปหรอก ฉะนั้นพระเยซูเจ้าจึงประทับใจนะครับว่า คนนี้เนี่ย มีความเชื่อมากมีความไว้วางใจไม่เคยเห็นใคร ที่มีความเชื่อแบบนี้เลย นะครับ ฉะนั้นพระองค์ก็ยังตรัสว่า คนจำนวนมากก็จะมาจาก ทั่วทิศสานุทิศ มาจากตะวันออกตะวันตกและ ร่วมเสวยโต๊ะ กับอับราฮัมอิสอัคและจาโกบในอาณาจักรสวรรค์ อันนี้เป็นสิ่งที่ เราไตร่ตรองเข้าใจภาพพจน์และ มองดูนะครับพระองค์ไม่ได้เน้นเรื่องอะไรเลย เน้นเรื่องความเชื่อของเรานี่แหละ พระองค์เน้นว่าเราต้องรื้อฟื้นความเชื่อใน ใน ช่วงนี้เป็นพิเศษ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ เวลาเรา รับพระกายของพระองค์รับศีลมหาสนิท เราต้องมั่นใจ ว่าพระองค์ประทับอยู่ และเราก็ต้องสวดขอให้พระองค์เป็นผู้เปลี่ยนแปลงชีวิตเรา เราเชื่อตรงนี้หรือไม่แบบนายร้อยคนนี้ วันนี้เราต้องไตร่ตรองดีๆนะครับนายร้อยคนนี้เป็นคนต่างศาสนาแต่เขาเชื่อ ก่อนที่เราจะรับศีลมหาสนิทเราก็จะสวดบทนี้แหละ ขอพระองค์ตรัสเพียงคำเดียว และจิตวิญญาณของเราก็จะบริสุทธิ์เพราะตัวเราเองต่างคนต่างก็เป็นคนบาปนี่แหละ แต่ใครล่ะจะเป็นคนชำระ เราให้สะอาดบริสุทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ ก็นอกจากองค์พระผู้เป็นเจ้าเท่านั้น นะครับวันนี้ก็เป็นข้อคิดสำหรับเราเพียงประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับแล้วเราจะไต่ตองในแต่ละวัน เกี่ยวกับการเตรียมรับเสด็จพระคริสตเจ้า อย่างอย่างอย่างพร้อมเพรียงนะครับเพื่อว่าการฉลองคริสต์มาสปีนี้ จะได้มีความหมาย อันสำคัญและเกิดคุณประโยชน์ สำหรับชีวิตเราแต่ละบุคคลนะครับวันนี้พ่อถวายบูชาขอบคุณนะครับ สำหรับผู้มีพระคุณทุกท่าน สำหรับผู้ที่ ได้ช่วยกันบริจาคข้าวสารปลาแห้ง ที่พ่อจะ แจกจ่ายในวันที่ สิบสาม ธันวาคมนี้ที่เราจะปิดปีศักดิ์สิทธิ์ณสักการสถานแห่งนี้นะครับพระสันตะปาปา มีพระประสงค์ อยากจะให้ ทำอะไรเป็นรูปธรรมกับคนยากจนพ่อก็บอกแล้วว่าลำพึงตามพระวรสาร จอห์นบทที่แปด เมื่อวานนี้เป็นวัน ฉลองนักบุญอัครสาวกนักบุญอันเดรหรือว่าองเดรหรือว่าอันเดรีย หรือแอนดรูนั่นเองชื่อเหมือนกันนะครับ ที่กำลังตามพระเยซูเจ้าแล้วมีคนติดตามพระเยซูเจ้ามากมาย ในช่วงนั้น ก็ คนหิวโหย พระเยซูเจ้าบอกให้ศิษย์เป็นคนเลี้ยงดูเขา แต่บรรดาศิษย์หลายคนก็บอกส่งเขากลับบ้าน แต่ตอนนั้น นักบุญแอนดรูเนี่ยหรืออันเดรเนี่ย ก็นำเด็กคนหนึ่งมาหาพระเยซูเจ้าซึ่งมีปลาสองตัวมีขนมปังห้าก้อนพระองค์จึงทวีคูณขึ้นมา เลี้ยงคนเป็นหมื่นนะครับประมาณ สองหมื่น คน ที่นั่นแหละจึงเป็นอัศจรรย์จึงอยากให้เราทำแบบเดียวกันในการแบ่งปันข้าวปลาอาหาร ในภาวะที่กำลัง หลายคนอยู่ในสภาวะที่ลำบาก นะครับนี่ก็เป็นเครื่องหมายอันหนึ่งในการเป็นคริสตชนเป็นศิษย์ของพระเยซูเจ้านะครับวันนี้พ่อก็ถวายบูชาขอบคุณนะครับสำหรับผู้มีพระคุณ พ่อจดชื่อไว้อย่างละเอียดนะครับเล็กๆน้อยๆ นะครับข้าวสารหนึ่งถุงก็มีความหมายอย่างมากทีเดียว ปลาสองตัวมีความหมายมโหฬาร พ่อก็ถึงเป้าหมายแล้วนะครับที่ ได้ได้ได้ทำเรื่องนี้แล้วจะไปส่งส่งไปแต่ละวัด นะครับที่กำลังดำเนินการอยู่นะครับ ขณะเดียวกันวันนี้พ่อถวายบูชาขอบคุณสำหรับผู้ที่ขอคำภาวนามามากมายโดยเฉพาะคนเจ็บคนป่วยทุกคนเลยนะครับ ไม่ว่าใครก็ตามแต่วันนี้ขออาที่ตามขอมานะครับคุณยอแซฟสักกรินขอคำภาวนามา และภาวนาสำหรับเทเรซานงนุชจิวประสาทนะครับ และพี่ชายของ นงนุชก็ป่วยด้วยนะครับ และก็ภาวนาสำหรับ ผู้สูงวัยเป็นพิเศษ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลง หนาวหนาวร้อนร้อนลมพัดแรงดูแลสุขภาพด้วยนะครับก็ภาวนาสำหรับบุคคลเหล่านี้ พ่อภาวนาสำหรับบุคคลที่กำลังเผชิญกับความสับสนในชีวิตเผชิญความยากลำบากในชีวิตนะครับ ก็ขอแสงสว่างแห่งความหวังมาสู่ทุกคนขอก้อนเมฆ ที่พระเจ้า ประทับอยู่นั้นมาปกคลุมเราในเวลากลางวัน และขอแสงสว่างมาส่องเราในเวลากลางคืน ภาวนาสำหรับบุคคลที่มีวันคล้ายวันเกิดในวันนี้นะครับวันที่หนึ่งธันวาคม และผู้ที่เกิดในเดือนนี้นะครับเดือนธันวาคมทุกๆท่าน และภาวนาสำหรับผู้ที่ฟังเทศน์ฟังธรรมในวันนี้ทุกๆท่านด้วยนะครับ จุดประสงค์ใดๆก็ตามก็ขอให้ พระเจ้าประทานพรตามที่เรามุ่งมั่นปรารถนา พ่อถือโอกาสนี้ขอบคุณ ที่พี่น้องได้คิดถึงพ่อ พ่อต้องการคำภาวนาเหมือนกันนะครับโดยเฉพาะเมื่อวานนี้เป็นวัน ฉลองนักบุญอันเดรองค์อุปถัมภ์ของพ่อเองและบุญแอนดรูเนี่ยครับ ก็หลายคนก็คิดถึงแล้วก็ได้ได้ส่งมาอวยพร ก็ขอบคุณนะครับณโอกาสนี้ด้วย ขอพระเจ้าประทานพรนะครับ อาเมน